สอนตั้งค่า
When you feel it's hopeless,
ลากหัวมือถือ Samsung ระยะ
when you think that you lost,
จูบอัปเดตล่าสุดแพทใหม่ล่าสุด
oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องมาทีวีครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับทุกคนก็เป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวมือถือรุ่น Samsung นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปสอนระยะจูบนะครับเป็นการวางเป้าระยะจูบนะครับในเกมนะครับก็สำหรับอัปเดตล่าสุดแล้วครับแพทใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็เราจะไปดูการตั้งค่าในเกม และเป็นการสอนวางเป้ายิงหัวแบบละเอียดนะครับทุกคนในเกมอีกนะครับทุกคน ก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง ห้าพัน sub ด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะทุกคนก็ไปดูเลยครับทุกคนสำหรับการตั้งค่านะทุกคนเราจะไปดูการปรับกราฟิกต่างๆ แล้วก็ การมองรอบต่างๆนะทุกคนในเกมนะ ก็ไปดูกันเลยครับทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่านะครับทุกคนก็การตั้งค่าพื้นฐานนะครับทุกคนตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการตอบสนองนะครับ ทุกคนลองกดเข้าไปนะทุกคนสำหรับการตอบสนองนะครับ ก็มองรอบนะทุกคนก็ ก็สำหรับมือถือรุ่น Samsung นะครับ ทุกคนให้ปรับประมาณหนึ่งร้อยนะครับทุกคนส่วนกล้อง Red Dot นะครับ ทุกคนก็ให้ปรับประมาณอ่าเก้าสิบอ่าแปดสิบนะครับทุกคนก็ประมาณแปดสิบอ่าประมาณนี้ครับทุกคน ส่วน scope คูณสองนะครับ ปรับประมาณเก้าสิบนะครับทุกคนอ่าต่อไปนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับทุกคนก็ปรับประมาณเก้าสิบเหมือนกันนะครับทุกคน ส่วนลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็ปรับประมาณอ่าแปดสิบเก้านะครับทุกคนนะครับทุกคน อ่าแปดสิบเก้านะครับทุกคนก็สำหรับอ่ามุมมองอิสระนะครับสำหรับใครที่ไม่เล่นนะครับทุกคนก็ให้ปรับศูนย์นะครับ ส่วนใครที่เล่นนะครับทุกคนให้ปรับอ่าประมาณเจ็ดสิบนะครับทุกคนเจ็ดสิบห้าก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับเจ็ดสิบห้านะครับ ก็สำหรับการตั้งค่าการมองรอบก็มีประมาณนี้ครับทุกคนก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการควบคุมกันนะครับทุกคน ก็เออลืมบอกอย่างนะครับทุกคนมองรอบนะครับ ใครที่แบบว่าไม่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ก็แนะนำให้ปรับร้อยนะครับ ส่วนใครปรับ ดี พี ไอ สูงมากนะครับ ปรับเก้าร้อยสิบนะครับ ก็แนะนำให้ลดเหลือประมาณหกสิบหรือห้าสิบนะครับ ต่อไปนะทุกคนก็สำหรับตัวช่วยเล็งนะทุกคนก็ตัวช่วยเล็งให้เปิดปกตินะครับ ทุกคนปุ่มยิงซ้ายนะให้แสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธด่วนให้เปิดนะครับทุกคนเมื่อกี้นะครับถ้าใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ kill feed นะครับเป็นแบบเดิมนะครับ สัญลักษณ์ความเสียหายเป็นแบบเดิมนะครับ เปลี่ยนปืนอัตโนมัตินะครับ ให้เปิดนะทุกคน ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เอฟเฟกเป็นไม่แสดงเลือดหรือคลาสสิกหรือว่ามืดก็ได้นะครับทุกคน ส่วนมุมมองอิสระนะครับทุกคนก็ให้เปิดนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ปุ่มยิงเป็นแบบใหม่นะครับทุกคนแล้วก็รายละเอียดเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นโปร่งแสงนะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็อันนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มของผมนะทุกคนก็ ปุ่มยิงขวาของผมนะครับทุกคนก็ปรับประมาณอ่าหกสิบเจ็ดนะครับ ลองดูนะครับ นี่ประมาณนี้ครับทุกคน ผมผมวางตำแหน่งนี้ครับลองปรับตามดูกันได้นะครับทุกคนอ่าแล้วก็อันนี้คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับเอ้ยสับปืนธรรมดานะครับทุกคนก็นี่ครับอยู่ตรงกลางนะครับของผมนะครับ ส่วนอันนี้คือปุ่มนั่งนะครับทุกคน แล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นปุ่มสับปืนด่วนนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นปุ่มไอบอลนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มวิ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นอ่าปุ่มยิงซ้ายนะครับทุกคนนี่ แล้วก็ด้านบนนะครับเป็น scope นะครับทุกคนอืมส่วนปุ่มกระโดดนะครับ อยู่ด้านบนขวานะครับ ทุกคนนี่ ice wall อยู่บนซ้ายนะครับ ทุกคน ด้านบนซ้าย ส่วนตรงนี้นะทุกคนก็ผมเล่นสี่นิ้วนะครับ เป็นปุ่มกระโดดกับ ice wall นะครับ ก็ใช้สองนิ้วนี้นะครับ เป็นนิ้วชี้นะครับ ซึ่งผมเล่นสี่นิ้วนะครับ ก็จะลองแบบไปทำตามดูก็ได้นะครับ ก็คืออาจจะต้องเล่นสี่นิ้วนะครับ ถ้าปรับปุ่มตามผมนะครับ ส่วนนี้คือเป็นโหมดเวลานะครับ มันเป็นโหมดในทั่วไปนะทุกคน หรือว่าโหมดจัดอันดับนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเวลานะครับ อ่า แล้วก็มีโหมด auto นะครับ auto เมื่อกี้นะครับ นี่เป็นสำหรับปืนใหม่นะครับ ต่อไปนะครับทุกคนการเก็บของอัตโนมัตินะครับ ทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่าโหมดทั่วไปนะครับ กับแข่งขันแบบทีมนะครับ ก็มันตามสถานการณ์นะครับ เพราะโหมดทั่วไปก็อ่า เช่น สี่ วี สี่ นะครับ แข่งขันแบบทีมนะครับ ก็แนะนำแบบมันจะมีความสำคัญให้ปรับนะครับทุกคนก็ลองไปปรับดูนะครับ อันนี้ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวอ่าสำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่เล่นแบบว่าเล่นภาพสูงได้นะครับ แบบว่าเครื่องมือถือลื่นมากที่สุดนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ปรับแบบเปิดให้สุดเลยก็ได้นะครับ เปิดขั้นสูงเปิดทุกอย่างหมดนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าเล่นระดับสูงได้นะครับ แต่แบบว่าปรับสุดไม่ได้นะครับ หรือปรับแบบว่าเปิดหมดไม่ได้นะครับ ก็ให้ปิดหมดเลยก็ได้นะครับ ลองปิดทั่วไปเป็นทั่วไปหมดก็ได้นะครับ ลองกดดูนะครับ ส่วนสำหรับอ่าใครแบบว่าพอเล่นได้ก็ให้เปิด frame rate ขึ้นนะครับ ทุกคนอ่าต่อไปนะครับทุกคนก็ใครที่เล่นภาพสูงไม่ได้เลยนะครับทุกคนระดับสูงไม่ได้นะครับ ก็ให้ปรับเป็นมาตรฐานหรือว่าราบรื่นนะครับ แล้วก็อาจจะปิดเป็นทั่วไปนะครับ frame rate นะครับ ทุกคนหรือแบบว่าใครเล่นไหวนะครับ ก็ให้เปิดเป็น frame rate ขั้นสูงนะครับ ประมาณนี้ครับทั้งราบรื่นและมาตรฐานนะครับ สามารถปรับตามใช้กันได้นะทุกคน อ่าประมาณนี้ครับ ต่อไปเสียงก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนระบบสั่นนะครับทุกคนก็ระบบสั่นนะครับ มันจะเป็นอ่ามันจะไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะแบบว่าเช่นสังหารต่างๆ มันจะสั่นนะครับ ทุกคนส่วนส่วนการเดินอะไรต่างๆนะครับ มันก็สั่นหมดนะครับ แล้วแต่จะปรับการตั้งค่านะครับ อันนี้ค่อนข้างไม่จำเป็นนะครับ แนะนำให้ปิดไปนะครับทุกคน ต่อไปนะครับสำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับ ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในเกมนะทุกคนก็ สำหรับอ่าปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับทุกคนนี่นี่แล้วก็อ่า Desert นะครับ เราจะซื้อปืนประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ เอส วี ดี นะครับทุกคนก็อันนี้เป็นปืนเม็ดเดียวนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมทุกคนเอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับ อันนี้คือลากธรรมดานะครับทุกคน ก็ปกติเราจะลากธรรมดานะครับ เราจะมาวางเป้าระยะจูบนะครับ ก็คือระยะใกล้ระยะ อ่าเกือบจะถึงแบบว่าติดตัวนะครับทุกคนก็สถานการณ์จริงนะทุกคนก็ศัตรูเดินไปด้านไหนก็ลองลากไปด้านในนะครับแต่ถ้าเป็นระยะจูบนะครับก็แนะนำให้ลากกลางตัวแล้วลากขึ้นแรงๆนะครับให้วางเป้าใกล้ๆหัวนะครับทุกคนหรือว่าจะใช้สูตรตัว J ก็คือเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับหรือว่าจะเอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับที่เหมือนขีดถูกนะครับส่วนเอาเป้าด้านซ้ายด้านขวานะครับอันนี้ไม่ได้สำคัญนะครับเพราะว่ามันก็ลากได้หมดนะครับเห็นไหมครับทุกคนระยะจูบนะครับคือเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นเหมือนตัว J ก็ติดหัวเหมือนกันนะครับระยะจูบนะครับส่วนเอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นนะครับก็ติดหัวเหมือนกันนะครับถ้าลากแรงๆพอดีพอดีนะครับถ้าลากแรงเกินไปมันจะเลยหัวนะครับทุกคน อ่าแต่ถ้าลากเบานะครับมันก็จะติดตัวนะครับแนะนำให้ลากพอดีพอเหมาะนะครับฝึกเล่นนะครับฝึกเล่นเป็นประจำนะครับแล้วก็อ่าเน้นใช้ฝีมือนะครับฝึกให้โหดขึ้นนะครับฝึกให้เก่งขึ้นนะทุกคนก็การวางเป้ามันจะไม่ยากนะครับทุกคนมันก็ง่ายๆนะครับแค่ท่านผู้ชมนะครับก็ฝึกเล่นนิดหน่อยนะครับเออเอาเป้าไว้ด้านบนด้านบนลากขึ้นลากลงก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนก็เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นเห็นไหมครับทุกคนก็ติดแดงเถื่อนนะครับสำหรับปืน Desert นะครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนก็ ติดง่ายนะครับทุกคนอันนี้คือสำหรับปืน Desert นะครับอันนี้เราจะลองเห็นไหมครับเอากลางตัวลากขึ้นก็ติดหัวได้เหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็เป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นเห็นไหมครับ อันนี้คือก็ติดหัวได้เหมือนกันนะครับทุกคนระยะใกล้ขนาดนี้นะครับก็สามารถยิงได้ง่ายๆนะครับแค่แบบว่าอาจจะลากยากกว่าระยะกลางๆถึงระยะไกลนะครับทุกคน ก็ระยะไหนก็สามารถใช้สูตรเดียวกันได้นะครับแต่การลากจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็ถ้าศัตรูเดินมาด้านซ้ายก็ลากไปด้านซ้ายนะครับส่วนศัตรูเดินมาด้านขวาก็ลากไปด้านขวานะครับอ่าถ้าเป็นระยะจูบก็อ่าลากอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือแนะนำให้กลางตัวลากขึ้นแต่จะลากยากนะครับถ้าใครลากไม่ได้ก็ให้เป็นด้านซ้ายนะครับแล้วก็ลากขึ้นเหมือนตัว J นะครับเห็นไหมทุกคนนี่ติดหัวนะครับแบบตัว J นะครับ อ่าติดหัวแดงเถื่อนนะครับทุกคนเห็นไหมครับเอาเป้าไว้ข้างๆหัวลากขึ้นนะครับก็คือเกือบจะถึงหัวนะครับแต่มันไม่ถึงนะครับ พอลากขึ้นแรงๆปุ๊บมันจะติดหัวนะครับนี่ Desert นะครับติดง่ายนะทุกคนเห็นไหมครับลูกซองนะครับสับปืนกับ Desert นะครับก็ติดหัวแดงเถือกเหมือนกันนะทุกคนติดง่ายนะครับ ก็สำหรับการวางเป้ามันก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่ามันมันก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็คือไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรหรือว่าการลากแบบไหนนะครับทุกคนก็มีโอกาสติดหัวได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าท่านผู้ชมเลือกสถานการณ์แบบไหนในการเล่นนะทุกคนก็มีประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบนะครับแล้วชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง ห้าพัน ซับนะอย่างที่บอกนะครับก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเองครับทุกคนก็บ๊ายบายครับทุกคน